สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ อย่าลืมในส่วนของตัวคอร์สเรียน Forex Online นะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สเรียนเกี่ยวกับข่าวสารโดยตรง คอร์สเรียนตลอดชีพนะครับผม Things Market ครับ ร่วมฉลอง สิบ ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดนะครับ ใครสนใจก็ขอเรียนเชิญที่เว็บไซต์หรือว่าเพจ Things Market Thailand ได้เลยครับผม เรามาดูสถานการณ์กันนะครับนักลงทุนครับในค่ำคืนนี้นะครับผมในส่วนของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ เจ พี วาย ยังอยู่ในบริเวณที่ท้ายของตารางบางคนเกิดความสงสัยเอ๊ะคุณ เจ พี วาย มันเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อเช้านี้มันยังแข็งอยู่เลยก็ต้องย้อนกลับไปครับ เจ พี วาย เนี่ยที่แข็งตัวในช่วงเช้าที่ผ่านมาเพราะได้รับแรงหนุนจากดัชนีนิกเกอิสองสองห้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่ดัชนีปิดตัวไปแล้วก็จะเข้าสู่ตลาดยุโรปครับสกุลเงินเยนก็เริ่มมีการปรับตัวอ่อนค่าตามสภาวะตลาดที่ยังไม่ได้มีข่าวอะไรลบมากมายนะครับเราจะสังเกตจากในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐครับนักลงทุนครับที่ภาพรวมเนี่ยยังคงบวกอยู่ทั้งกระดานเลยนะครับสะท้อนให้เราเห็นว่าตลาดอเมริกาในค่ำคืนนี้มีโอกาสที่จะเปิดตัวเข้าสู่แดนบวกแต่ว่าก็บวกเพียงเล็กน้อยนะครับเมื่อวานนี้เอาจริงๆเลยนะยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับ จี ดี พี ที่ติดลบอยู่ครับผมถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณที่มันดีบ้างก็ตามนะครับในส่วนของตัวข่าวนอกตารางครับบางคนงงครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนคุณสกุลเงินปอนด์เนี่ยมันมีข่าวไม่ดีไม่ใช่เหรอครับล่าสุดนายกบอริสจอนสันเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวนะครับในลักษณะทำนองที่ว่าเราอาจจะต้องชะลอนะครับการคลายการล็อกดาวน์ไปก่อนนะครับบางภาคส่วนแต่ในรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยเขามีการกล่าวในลักษณะทำนองนี้ครับว่าในเรื่องของการที่อยากจะให้นะครับคนเนี่ยกลับไปทำงานตัวนี้จะยังคงเหมือนเดิมนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของนะครับการใส่หน้ากากป้องกันจะยังคงมีต่อไปเรื่อยๆมีการร้องขอประชาชนทุกคนนะครับว่าให้ปฏิบัติตามกฎนะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการปิดเมืองอย่างเต็มรูปแบบครับเขาใช้คำว่า a full national lockdown เลยนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถามว่าจริงๆมันเป็นผลลบต่อในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์หรือเปล่าเราอาจจะเราอาจจะมองว่าเป็นลบบางส่วนก็ได้ครับเพราะอย่างคุณบอริสจอนสันนะครับซึ่งเป็นนายกของราชอาณาจักรเนี่ยก็มีการออกมาบอกเหมือนกันว่าอาจจะมีการนะครับผมชะลอการเปิดเนี่ยเป็นบางภาคส่วนเฉยๆนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะทีนี้ในส่วนของตัวสาเหตุที่สกุลเงินปอนด์มีการปรับตัวแข็งค่าครับทางสำนักข่าว เอฟ เอ็กซ์ Street News นะครับได้มีการแจ้งมาว่าสกุลเงินปอนด์วันนี้นะครับแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ เดือนนะครับผมเพราะได้รับแรงหนุนจากการอ่อนตัวของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับจริงๆตัวข่าวนี้น่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราดูกราฟจริงๆเนี่ยก็จะสังเกตว่าอ๋อดอลลาร์มันก็เริ่มกลับมามีกำลังแล้วเหมือนกันนะครับ ทีนี้สกุลเงินยูโรอันนี้เกิดอะไรขึ้นครับยูโรเนี่ยได้รับแรงกดดันสองประการถ้าเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจอาจจะออกมาไม่ค่อยดีครับทีนี้ในเรื่องของตัวข่าวสารมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามาเหมือนกันครับซึ่งแน่นอนว่าสร้างความไม่แน่นอนแต่ถ้าเรามองในเรื่องของทางเทคนิคเนี่ยก็จะมองกันค่อนข้างง่ายเลยครับนักลงทุนเพราะว่าตัวของสำนักข่าว เอฟ เอ็กซ์ Street เนี่ยเขาก็รายงานมาในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรนะครับมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยในระดับสูงสุดเลยนะครับนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี ส องพันสิบแปด ครับผมก็อาจจะไปชนแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับหลังจากนั้นก็มีการย้อยลงมานะครับเรียกได้ว่าเป็นการปรับฐานดีกว่านะครับตัวนี้เอาละครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวภาคค่ำทั้งหมดนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปกระผมขออนุญาต ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเรียนแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ และอย่าลืมนะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัว สกุลเงินนะครับทองคำดัชนีหุ้นรวมถึงราคาน้ำมันท่านใดสนใจสัญญาณตัวนี้นะครับค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นก็เรียนเชิญแอดไลน์มาคุยได้เลยนะครับเพื่อรับทราบในเรื่องของตัวความเสี่ยงก่อนครับผมขอบพระคุณครับ